ฮัลโหล ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ร้านชื่อ <laughs> อยู่ตรงนี้ ร้านที่มีชาบูและ slow bar ไปไปดูกันว่าเป็นไงบ้าง ไปเลย
ไปเดี๋ยวดูกัน
อ้าวมิว
มาได้ยังไง ไม่เคยรู้มาก่อน เขาเรียกแล้ว
ทำไมพอมา
ไม่รู้
เอาไปไป
ปลอมมาก
อุ้ย
มาพาไปดูพาไปดู
นี่เลยอันดับแรกที่พามาดูก็คือ
ดูสโลพา
slow bar นั่นเอง
เย้
วันนี้สั่งไปกี่ช็อตคะ
สั่งไปสอง drip ค่ะ
อ่า
ทำไมอย่างนั้นอ่ะ
อันนี้เป็น Moonstone ค่ะ
อันนี้เป็น Moonstone ใช่ไหม
เฮ้ยชื่อโคตรคุ้นว่ะ
นั่นน่ะนี่นี่เป็นอย่างนี้
นี่นะครับเป็น
คิดว่า blend
หอมมากเลยอะ
เป็นไงบ้างฮะ
ยังไม่ได้ชิม โทษโทษ
Moonstone คือชื่อโน้ตเขาบอกว่า
Taste Note เป็นเบอร์รี่ ลิ้นจี่ ใช่ passion fruit
คือ station ของกาแฟนะคะ ถ้าเกิดใครไม่กินกาแฟก็ต้องไปอีกโซนหนึ่งซุ้มหนึ่งแล้วอันนั้นเดี๋ยวกิบลองเอง อันนี้ต้องยกหน้าที่ให้มิวนะคะ อันนี้ก็เป็นเหมือนโซนสั่งอาหารนะคะ ก็เป็นพวกสั่งชาบูหรือของออเดอร์อะไรเงี้ย ก็สั่งตรงนี้ได้เลย แล้วเขาก็จะไปเสิร์ฟที่โต๊ะหรือที่ซุ้มของเราให้ ไม่รู้ว่าถ้าเกิดคนอื่นมาเงี้ย จะต้อง เขาไม่รู้ว่าเรา walk in หรือเปล่าแต่เนี่ยเราจองมาของเราก็เลยได้โต๊ะตรงนู้น ชุดมีชุดดักแด้ อะไรพวกนี้เป็นแบบ น่าจะแบบเป็นธรรมชาติอยู่ข้างใน อันนี้เข้าได้เลยปะ แกว่าเข้าได้เลยปะ
ห้าสิบบาทร้อยหนึ่ง
เป็นโซนเหมือนน่าจะดูดักแด้นั่นนี่ธรรมชาติ ถ้าเกิดใครอยากเข้าก็เด็กห้าสิบบาท ผู้ใหญ่หนึ่งร้อยบาท ก็น่าจะมีสำรวจเกี่ยวกับแบบวงจรชีวิตธรรมชาติ โต๊ะที่เนี่ยเขาจะตั้งกันแบบห่างๆ เพื่อที่จะได้แบบว่าเสพความธรรมชาติให้ แนะนำว่าให้มาสี่โมงเย็น เพราะว่าแดดก็เริ่มเบาแล้ว คิดว่าถ้าเกิดมาตอนเที่ยงน่าจะร้อนกว่านี้ อันนี้ก็เป็นโซนเด็กเล่น เด็กเล่นวิ่งเล่นนั่นนี่อะไรประมาณนี้ เนี่ยเดี๋ยวไปดูโซนเราดีกว่า โซนเราจะบอกว่าตกแต่งสวยที่สุดแล้วนะ เข้ามาเข้ามา นี่อันนี้ก็คือชุดแคมปิ้งของเรานะคะ
หม้อชาบู
เกจะเป็นผู้เปิด
อ่ะไปครับ
อะไรอ่ะ
อ้าว
ผัก
มีอะไรให้มั่ง
นี่ไง
ผักออร์แกนิก
มาหยิบเนื้อให้กูเลย
มีผัก
มาถือให้เอาผักก่อนเลย
นี่เหมาะกับกินผักแล้วมิ้วอ่ะ อย่ากินเนื้อเดี๋ยวอ้วน โอเคไปเราต่อ
ผักออร์แกนิก แล้วก็
อ้าว เฮ้ย
อันนั้นอะไร
น้ำจิ้มฮะ
โอเค มังสวิรัติแหละ
<laughs> นี่เป็นสารคอ
รู้ได้ไง
มันจะมีมันมากกว่าส่วนอื่นนี่
เฮ้ย
มันบอกมั่วแกก็ไม่รู้หรอก
มีความรู้ อ้าวเลย
อันนี้เขาเรียกว่าหมูไม้ไผ่แต่ว่า
อ่า
ไม่ใช่
โดย
อันเนี้ยพลาสติกล้วน
เออแต่ปัจจุบันนี้เขาไม่มีไม้ไผ่ก็เลยเป็นหมูพลาสติกนะครับ
อ่าโอเค
อันนี้ก็คือสันคอ
เดี๋ยวทำไมมึงสั่นคอ
อันนี้ก็คือ
ทุกอย่างก็คือสั่น
ทุกอันเลยวะ
อันนี้ก็คือสันคอเหมือนเดิม
คอใช่ปะ
อันนี้คือชุดเท่าไหร่นะหกร้อยกว่าบาท
ห้า
อ่าน้องนั้นก็ไม่มีนะนั่นก็เป็นพวกอุปกรณ์
นะอ๋ออุปกรณ์
อ๋อ
ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวก็ จะถ่ายให้ดูตอนกระบวนวิธีการทำแล้วกัน
ได้เลย
นี่คืออะไร
เย้อย่างเงี้ยอยากได้ท่าเนี้ย <laughs> ไม่มีใครรู้จักเราแล้วเราลองคนเดียว เออเอออะไรเอา หนึ่งสองสาม อุ้ยวันนี้กิ๊ฟเป็นผู้ควบคุมแก๊ส
จะมีแบบ
เออผู้ควบคุมแก๊สเขาบอกว่าให้เอา
ถังขยะได้ด้วยอ่ะ
ให้เอาน้ำน้ำมาใส่ลงไปก่อน
มาจานนี้
ช่วยช่วยถือหน่อย
อ้าวไม่เอามาถ่าย
ไม่ใช่
โอ้โห
สั่งเสร็จแล้ว
อ๋อ
นี่นี่เมื่อกี้สั่งตรงนี้เมนูคือแบบเยอะมากเลยก็คือรอออเดอร์แล้วก็
อ่า
รับตรงนี้ได้เลย
อ่า
โอเคสั่งเสร็จแล้ว
โอเค อ่า
ไม่ได้ถ่ายเราจะเริ่มการกินชาบูแล้วที่ขาดไม่ได้ก็คือน้ำโค้กซีโร่เติมพลัง
อ่า คลิปเลือก
ซีโร่ ยิ้มตาแข็งหน่อย
เอออ่ะเดี๋ยวมิวดิอันนี้ถือ สู้เขาเมื่อกี้ถ่ายรูปสู้นะ
ต้องตาแข็งนะ
มิวเลือกมิวเลือก
ชิโร่ค่ะ
เออ
เอ๊ะ
เริ่มแรกก็คือใส่ผักก่อนเพราะว่ามันจะได้นิ่มๆ
ขอความกรุณาหั่นผักก่อน ฉีกผักก็ได้ อย่าใส่ไปทั้งอย่างนั้น
เฮ้ยกินกับเราก็ต้อง
กูว่าแล้ว
เดี๋ยวมันก็นิ่มเนี่ยเห็นนะเวลากินจริงๆเขาต้องกินอย่างนี้ ทาดา ตอนนี้ก็เวลาหกโมงครึ่งแล้วนะคะ แล้วก็กินชาบูเรียบร้อยแล้ว รวมๆก็เหมือนสั่งกันชุดกว่าๆ ถ้าเกิดมากันสามคนก็น่าจะชุดกว่าๆรู้สึกว่า เหมือนหลุดมาอีกโลกมิติหนึ่ง เพราะว่าที่เนี่ยไม่คิดเลยว่าอยู่ในกรุงเทพ มันเหมือนอยู่เชียงใหม่อะแก ถึงไม่ได้เย็นเท่าแต่บรรยากาศมันก็ได้อยู่ เพราะว่ามันสไตล์แคมปิ้ง ถ้าเกิดใครมาก็อย่าลืมมานะคะ เน้นมาตอนเย็นๆ แล้วก็อยากให้จองกันล่วงหน้าเพราะจะได้โต๊ะดีๆ อะไรประมาณนี้ ก็ไม่มีอะไรจะรีวิวแล้ว เดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้านะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ คลิปไม่เก๊กันนะคะ